จะบอกว่าปังมากค่ะพี่น้องล่าสุดพ่อกานต์ชัยนะคะ ได้ประกาศข่าวด่วนข่าวดีสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ต้องบอกเลยว่าความปังของน้องนี่คือบ่หยุดบ่หย่อนค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นมาลัยเงินล้านเงินแสน ปิดฤดูกาลเปิดฤดูกาล จากล่าสุดนี้นะคะ มื้อเปิดฤดูกาลของลำเพลินฝังเพชร หรือว่าลำเพลินโชว์นั่นเองค่ะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ ต้องบอกเลยว่ามาลัยคืนนั้นยอดประมาณ 200,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็มีคนมารอดูน้องอุ๋งอิ๋งที่ได้เป็นแขกรับเชิญ ดังบ่ดังเบิ่งเอาพี่น้อง เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ ต้องบอกเลยว่า คนเยอะมาก นี่คือคนที่มารอดูน้องอุ๋งอิ๋งในคืนวันเปิดฤดูกาลที่ผ่านมาของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ ลำเพลินฝังเพชรนั่นเองค่ะพี่น้อง แล้วบ่หนำซ้ำนะคะ พร้อมกับพวงมาลัยที่เยอะมากๆ ที่น้องอุ๋งอิ๋งได้รับในมื้อนั้น และน้องก็ได้ออกมาขอบพระคุณพ่อๆ แม่ FC อยู่เช่นกันนะคะ ในมื้อนั้น สำหรับมาลัยในมื้อนั้นนะคะ ก็เป็นนะคะพี่น้อง นี่คือเงินมาลัยที่น้องได้ในวันนั้นนะคะ รวมๆ กันแล้วประมาณ 200,000 กว่าบาทค่ะพี่น้อง แล้วก็มีการไล่รายชื่อนะคะ รายชื่อคนที่มีการร่วมสมทบมาลัยของน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่ง 200,000 กว่าบาทเป็นอย่างคือหัวตี เพราะว่าน้องได้มีการเขียนยอดรวมตรงนี้ 230,661 บาท รวมมาลัยเปิดวงวันที่ 31 สิงหาคม 2567 นั่นเองค่ะพี่น้อง ต้องบอกเลยว่าความปังฉุดบ่อยู่อีหลีสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง และอีกไม่กี่วันก็จะเป็นการเปิดฤดูกาลของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองค่ะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดฤดูกาลนี่ก็เช่นเดียวกันกับทาง FC พลังเงียบค่ะพี่น้อง ทางพ่อกานต์ชัยได้ออกมาโพสต์นะคะ ทางธนดล เครือโสม ออกมาบอกว่าข่าวด่วนครับ มาลัยเปิดวงอุ๋งอิ๋ง 500,000 แตกแล้วครับ ขอบคุณ FC พลังเงียบทุกคน เฮงๆ รวยๆ ครับ อันนี้ก็เป็น FC พลังเงียบที่ได้มีการให้น้องอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าสิเป็นหลักแสนหลักล้าน น้องก็ได้กับ FC พลังเงียบแล้ว ยังบ่รวมกับบ้านฮักหลายๆ บ้านนะคะ ที่จะเอามาให้น้องในมื้อเปิดฤดูกาล ย้อนกลับไปนะคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในวันที่ปิดฤดูกาลก็ได้มาลัยประมาณหลักล้าน 2-3 ล้านนะคะ มันมีข่าวออกมาว่าน้องได้ประมาณ 4 ล้านกว่าบาท อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่คนเว้ากันปากต่อปาก แต่น้องได้ออกมาบอกแล้วว่าน้องได้ประมาณ 2 ล้านกว่าบาทนี่นะคะพี่น้อง แต่ก็ยังถือว่าเยอะอยู่ ถือว่ายืนหนึ่งในวงการหมอลำเช่นเดียวนะคะ แล้วก็ หลังจากที่ออกมาโพสต์นี่ก็คือแบบ FC นะคะ ออกมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายว่าสุดยอดเลยจ้า พ่อกานต์ชัยดีใจนำเด้อ เพิ่นว่าซี้ค่ะพี่น้อง เห็นคลิปที่พ่อกานต์ชัย เราถามอีหล่าวันเกิดอีหล่า พี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้อง ดีใจด้วยนะคะ การแสดงบนเวทีของน้อง ขอให้ทุกคนสร้างความสุขให้แฟนเพลงนะคะ เนี่ย มีแต่คนบอกว่าดีใจแล้วก็สุดยอดมากๆ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง สุดยอดอีหลีค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเปิดสิปิดฤดูกาล บ่ว่าสิมื้อสำคัญวันกงวันเกิด วันเกิดล่าสุดที่ว่าปิดฤดูกาลแล้วน้องจัดอยู่บ้านน้อง อันนี้คนก็ให้มาลัยเยอะเช่นเดียวกัน เป็นธิดาหมอลำเลยก็ว่าได้ในช่วงนี้ เป็นยืนหนึ่งในนักร้องหมอลำหญิงเลย ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็คือน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังขึ้นนะคะ ก็ปัง โอ้ พี่น้อง เนี่ย พามาเบิ่งเฟซของน้องนะคะ อัปเดตล่าสุดมื้อคืนที่ผ่านมานะคะ ทางพ่อกานต์ชัยในช่วงที่เดียวกันกับช่วงที่พ่อกานต์ชัยโพสต์ น้องก็ได้มีการประมูลตุ๊กตา เพราะว่าช่วงมันมีช่วงหนึ่งที่น้องเปิดประมูลตุ๊กตาสะสมของน้อง น้องเปิดประมูลเพื่อจะเอาเงินไปซอยเหลือคนยากไร้ เมื่อคืนก็ได้มีการเปิดประมูลอีกเช่นเคยนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้อง เปิดประมูลอีกเช่นเคยในเมื่อคืนที่ผ่านมา FC กะพากันมาประมูล แตกแตนนะคะพี่น้อง คอมเมนต์ประมาณ 3,000 4,000 ได้เลย เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องก็บอกว่าวันนี้มีไลฟ์สดประมูลตุ๊กตาอีกรอบนะคะ และมาลัยที่น้องส่งงานนะคะ พี่น้องขออนุญาตอ่านแคปชั่นเนาะ ว่าหันลืมอ่าน เพิ่นบอกว่าส่งงานวันนี้ขอบพระคุณที่เอ็นดูอีหล่า ฮักแพงหล่าตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ พ่อพ่อแม่แม่กะฮักแพงหล่าอยู่ตลอด มื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหล่าหลายอีหลีจ้า ขอบพระคุณที่บ่ถิ่มบ่ปาหล่า มื้อนี้หล่ามีความสุขอีหลีจ้า ขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหล่า ขอบพระคุณโอกาสดีๆ จากผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่สนับสนุนอีหล่า ขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุช ยาสุภาพ ลุงอำนาจ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่มอบโอกาสให้ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า เห็นไหม และชุดที่น้องใส่ขึ้นในวันรับเชิญนะคะ ต้องบอกว่าสวยมากๆ สำหรับชุดนี้ของน้องนะคะ เป็นชุดที่ใครๆ ก็ว่าสวย ผู้ใดมาเห็นก็ว่างาม เพราะว่าเป็นชุดที่สีแดงๆ เนาะ เป็นลายผ้าไทยค่ะพี่น้อง มาผสมผสานกัน มาแดปใส่กับชุดของหมอลำค่ะ ต้องบอกเลยว่าปังจริงๆ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ บ่ว่าสิหยิบจับอีหยังขึ้นก็เป็นเงินเป็นทอง เฮ็ดอีหยังก็มีแต่คนนำนู่นนั่นนี่ รายการต่างๆ ทยอยติดต่อเข้ามาสัมภาษณ์ด้วยความปังของน้องอะเนาะ มันก็แบบคนจะปังยังไงก็ฉุดไม่อยู่เนี่ย เข้าปีที่ 2 แล้วที่น้องมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ต้องบอกเลยว่า เป็นปีที่บูมมากๆ เป็นปีที่เฮ็ดให้น้องนะแบบมีแต่คนรู้จัก บ่ว่าสิเป็นสำนักข่าวต่างๆ ข่าวใหญ่ข่าวน้อยนะคะ เฮ็ดข่าวน้อง ตีข่าวน้องออกมาเยอะแยะมากมาย ด้วยความปังของน้องมันฉุดบ่อยู่อีหลี จั่งใดก็ฝาก FC พ่อแม่ FC เอ็นดูน้องแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ รอติดตามผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งในช่วงปิดฤดูกาลนี้ น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็นี่แหละค่ะ เฮ็ดงานบ้าง อยู่เฮือนบ้าง จั่งแบบบ่กี่มื้อก็ไปรับเชิญผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ อยู่ที่โตเกียวมิวสิกนั่นแหละ อยู่ที่โตเกียวมิวสิกบันเทิงศิลป์ ก็ได้พวงมาลัยคือกันค่ะพี่น้อง ไปรับเชิญอยู่ที่โตเกียวมิวสิกก็ได้พวงมาลัยคือกันนะคะ ในชุดสีม่วงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งของน้องที่ได้ขึ้นไปเยือนหลายๆ เวที สำหรับผู้ใหญ่ทางด้านโตเกียวมิวสิกก็ออกมาบอกถึงน้องหลายมากๆ ถึงความน่ารัก ความสามารถ และได้มีการร้องเพลงคู่กับทางน้องซีแกรม ก็เป็นกระแสออกมาคือกันค่ะว่าเคมีเข้ากันมากๆ ลุ้นแล้วก็อยากให้มีเพลงคู่ออกมาเร็วๆ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็น้องซีแกรมโตเกียวมิวสิก อันนี้ก็ถ้าเบิ่งว่าทางผู้ใหญ่นะคะ เพิ่นสิว่าจั่งใด เพิ่นสิพากันปั้นงานคู่ออกมา เฮ็ดเพลงคู่ออกมาบ่ จั่งล่าสุดค่ะพี่น้อง ติดตามนะคะ สำหรับอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์ก็เห็นออกว่าออกมาโพสต์ทำเพลงใหม่ให้น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง เนี่ยพี่น้อง ขอบคุณพ่อโจอีหลีค่ะที่เฮ็ดให้น้องนะคะ มีมื้อนี้ทางอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์ก็ได้ออกมาโพสต์นะคะ เนี่ย ขอบคุณสำหรับเนี่ยส่งงานน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบพระคุณพ่อโจครับที่ซัพพอร์ตให้โอกาสบิ๊กตลอดมาครับ เพราะว่าสำหรับอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์ก็ได้แต่งเพลงให้น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเยอะมากๆ แล้วก็มีการคอมเมนต์ต่อขอบพระคุณโอกาสจากพ่อทนายความนะคะ เป็นข่าวด่วนเลย เพราะว่าตอนนี้คนกะลุ้นแล้วก็รอดูว่าเพลงจากปลายปากกาอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์ไม่เคยทำให้ผิดหวังแน่นอน รอชมว่าจะเป็นเพลงออกมาแนวไหน แต่ว่าเพลงใดที่ทางอาจารย์บิ๊กแต่งให้น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ดังสู่เพลงค่ะพี่น้อง บ่มีเพลงใดบ่ดัง ต้องรอชมผลงานเพลงนี้ว่าสิปังสิดังส่ำใดนะคะ สุดท้ายก็ต้องขอฝากผลงานของน้องอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าสิเป็นหลายๆ เพลงที่น้องออกซิงเกิลออกมา หรือว่าผลงานบนเวทีของน้อง การซัพพอร์ตน้องทางไลฟ์สด การซัพพอร์ตน้องทางพวงมาลัยนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ